Worldwide ang hashtags Justice for Lisa at YG Let Lisa Do Her Work. สื่อฟิลิปปินส์ก็มาลงถึงประเด็นดราม่าเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องลิซ่ารวมถึงล่าสุด YG มาโปรโมทน้องลิซ่าใหญ่เลยหุ้นนี้พุ่งขึ้นเยอะมากสวัสดีครับทุกคนวันนี้มีข่าวดีสารค้ายเยอะเลยนะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องลิซ่าก่อนเลยครับล่าสุดเธอน่าจะยังคงอยู่ที่เมืองนีสประเทศฝรั่งเศสกับคุณเชเชฮานั่นเองซึ่งเป็นนักออกแบบท่าเต้นคู่ใจของเธอรวมถึงคุณแม่จิตทิพย์เบื้องหลังความสําเร็จระดับโลกและความภูมิใจของคนไทยโดยเธอก็ได้มีการถ่ายภาพสวยๆมาฝากแฟนคลับทั้้งหลาายยดวนนะกะับผม่สี อันนี้เห็นแล้วอยากกินบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงทีเดียวโดยสถานที่นี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่ตั้งอยู่บนเนินขเขาเซนพอเมืองนีดประเทศฝรั่งเศสนั่นเองพวกเราก็ดีใจนะอย่างน้อยเธอก็ได้พักผ่อนเต็มที่หลังจากที่เธอสามารถผลักดันเพลงลาริซาและมันนี่สำเร็จระดับโลกไปติดชาร์ตบิลบอร์ดสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จแม้การโปรโมทบางทีจะติดติด,ตดขัดๆเล็กน้อยบ้างก็ตามโดยน้องลิซ่าเนี่ยก็น่าจะอยู่กับทีมงานของเซรีนด้วยรวมถึงคุณปีเตอร์ผู้ช่วยคนเก่งของคุณเอดีสลิมานะครับส เจกร่วมกันในการถ่ายงานสักอย่างกับเซรีแน่นอนส่วนกรณีดราม่าทางสื่อฟิลิปปินส์ทีวีฟิลิปปินส์เนี่ยก็ออกมารายงานข่าวด้วยครับโดยเขาบอกว่าวันที่6ตุลาคมมีกระแสะดราม่าล้อแรงบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะในทวิตเตอร์กับแฮชแท็ก YG Lisa Do Her Work หรือให้น้องลิซ่าได้ทํางานของตัวเองเถอ YG ซึ่งแฮชแท็กนี้มากกว่า4ล้านครั้งด้วยกันนะครับแต่เห็นมีคนแคปมาถึง5ล้านหแสนครั้งเลยนะเขาก็รายงานเพิ่มเติมต่อด้วยว่าเรื่องราวดังกล่าวเกิดจากการไปร่วมงานที่ปลารีสแฟชั่นวีของน้องลิซ่าแบล็คพิง ตัวแทนให้กับแบรนด์บุลการีแบรนด์เครื่องประดับระดับโลกซึ่งงานนี้ความจริงจะจัดที่อิตาลีนะฮะแต่สุดท้ายน้องลิซ่าก็ไม่สามารถเข้าไปร่วมงานได้ทั้งที่เธอก็ไปถึงประเทศฝรั่งเศสแล้วแท้ห่างจากกรุงมิลานแค่ไม่กี่ร้อยกิโลเท่านั้นโดยทางซ e o ของบุลการีออกมาบอกว่าทาง YG ไม่ให้ลิซ่าเข้าร่วมงานด้วยปัญหาว่ากลัวลิซ่าจะติดโควิดซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะมีนางแบบตัวท็อประดับลิลลี่เอาดิไปเข้าร่วมแคมเปญน,นี้ด้วยน้องลิซ่าอาจจะได้ถ่ายรูปปปด้้วววยยอันนนนนีีีีก็เ็เทท่่ TV ฟิลิลปปนนะะมาาาารงข แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอครับบางทีก็มีลุงกินน้ําแถมมาด้วยนะล่าสุดทาง YG ได้มีการแก้ไขนําเพลงของน้องลิซ่านะครับเป็นเพล์ลิสต์บน Spotify เนี่ยกลับมาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการหายไปแบบไหลล่องรอยโดยตอนนี้มีคนเข้าไปกดติดตามเธอมากกว่า200,000คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็สามารถเข้าไปให้กําลังใจน้องได้ทางช่องทางนี้นะฮะ ในเดียววากจีเขากลังปรับปรุงในส่วนนี้อยู่รวมถึงล่าสุดเขาก็แก้งเกมเก่งมากครับมาโปรโมทเพลงมันนี่ของ้องลิซาด้วยว่าให้ไปช่วยสตรีมใน Apple Music ส่วนแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจํานวนมากนะฮะเชื่อว่าหลายคนยังคงโกรธอยู่นั่นเองคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เลยค่อนข้างสาดอารมณ์พอสมควรแต่ก็มีข่าวดีมากๆกนะครับกับพลังค่าย YG เหมือนกันกอไก่ล้านตัวเลยทีเดียวแหละล่าสุดหุ้นขึ้นมาเยอะมากเปิดตลาดแป๊บเดียวนะครับขึ้นมา5%เลยมูลค่านั่นหลายล้านเลยนะก็คงเป็นอนนันากกาที่ กลับมาโปรโมทน้องลิซ่าอย่างจริงจังนั่นเองรวมถึงเริ่มมีข่าวดีว่าน้องลิซ่าอาจจะมีงานถ่ายทําที่ฝรั่งเศสอย่างลิลี่ฟิล์มเป็นต้นรวมถึงไม่แน่นะอาจจะมีการถ่ายแบบกับเซรีนด้วยต้องชื่นชมนะว่า YG เขาแก้สถานาการณ์เก่งจริงๆอัปเดตเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับกับประเด็นที่บ้านลิซ่าในประเทศจีนเนี่ยเขาบอกว่าจะแบรน์วงนะฮะซื้อแต่ผลงานของน้องลิซ่าเท่านั้นถ้าสมมติแบรนด์วงจริงๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อค่าย YG ไหมหรือกระทบต่อยอดอัลบัม้มคําตอบก็คือมีแน่นอนนะ,ะเพราาว่า่่ตออทีปลย อัลบั้มดีอัลบั้มเนี่ยทางฝั่งแม่จีนซื้อไปถึง1นึ0 0 0สอัลบั้มด้วยกันครับเยอะมากนะฮะรับรองว่ามีผลกระทบต่อค่าย YG แน่นอนครับเราก็มาดูต่อนะฮะว่าสถานการณ์นี้สุดท้ายจะจบยังไงถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรก็แสดงไว้ได้เลยครับขอบคุณครับ